ครับเรากลับมาคุยกันต่อในช่วงนี้นะครับช่วงเล่าลือครับจนพันธ์ครับ
ค่ะในช่วงเล่าลือวันนี้นะคะพูดคุยกันถึงเรื่องการเตือนระวังการนอนกรนค่ะเสี่ยงหยุดหายใจขณะหลับพูดคุยเรื่องนี้ค่ะกับแพทย์หญิงกัลยาปัญจพรผลนายแพทย์เชี่ยวชาญกลุ่มงานอายุรศาสตร์ปอดสถาบันโรคทรวงอกกรมการแพทย์ช่วงเล่าลือค่ะ
วันนี้รายการเล่าสู่กันฟังเราจะมอบกระปุกออมสินรุ่นพิเศษนะครับชื่อรุ่นที่ระลึกงานสร้างศาลประดิษฐานไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์นะครับผ่านการปลุกเสกพร้อมกับเลขประจำกระปุกออมสินจากธนาคารออมสิน จำนวนหนึ่งรางวัลเท่านั้นนะครับให้กับท่านผู้ฟังที่ร่วมสนุกด้วยการตอบคำถามผ่านมาทาง เอส เอ็ม เอส หมายเลข สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า หรือทาง Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีนะครับวันนี้หนึ่งท่านหนึ่งรางวัลเท่านั้นส่วนจะเป็นใครทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับ นอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางการรับชมย้อนหลังผ่านทาง YouTube โดยพิมพ์คำว่าเล่าสู่กันฟังแล้วก็พิเศษสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการมากที่สุดในแต่ละเดือนนะครับเดี๋ยวเราจะมีของขวัญชิ้นพิเศษมอบให้กับท่านอีกด้วยนะครับ
ค่ะและในช่วงนี้นะคะเราฟังข้อมูลก่อนค่ะท่านผู้ฟังเพื่อร่วมสนุกกับกิจกรรมด้วยการส่งคำตอบเข้ามานะคะข้อมูลในวันนี้คือเมื่อเร็วๆนี้ค่ะธนาคารออมสินจัดการแข่งขันกีฬาออมสินยิมนาสติกศิลป์ชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะโดยมีคณะนักกีฬายิมนาสติกเข้าร่วมกว่า เจ็ดร้อยห้าสิบ คนค่ะนี่เป็นข้อมูลนะคะฟังกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ เมื่อเร็วๆนี้ธนาคารออมสินจัดการแข่งขันกีฬาออมสินยิมนาสติกศิลป์ชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะมีคณะนักกีฬายิมนาสติกเข้าร่วมกว่า เจ็ดร้อยห้าสิบ คนค่ะ นี่เป็นข้อมูลนะคะท่านผู้ฟังในช่วงนี้ค่ะเราฟังคำถามกันนะคะวันนี้ถามว่า เมื่อเร็วๆนี้ธนาคารออมสินได้มีการจัดการแข่งขันกีฬาประเภทใดค่ะ
ส่งคำตอบมานะครับ เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับมาถึงช่วงข่าวประชาสัมพันธ์ครับ
ข่าวประชาสัมพันธ์ในช่วงนี้ค่ะเริ่มที่ธนาคารออมสินธนาคารออมสินจัดกิจกรรมเด็กดีมีวินัยได้ลุ้นโชคสำหรับผู้ที่มีอายุ เจ็ดถึงสิบห้า ปีเปิดบัญชีเงินฝากเผื่อเรียก Youth Saving ขั้นต่ำหนึ่งร้อยบาทค่ะตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และฝากเงินต่อเนื่องทุกเดือนเดือนละ ห้าสิบ บาทขึ้นไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะจะได้รับอัตราดอกเบี้ยสูงสุดร้อยละ ศูนย์จุดห้าศูนย์ ต่อปีและได้รับสิทธิ์ลุ้นของรางวัลมูลค่า หนึ่งหมื่น บาทโดยธนาคารค่ะกำหนดจับรางวัลในวันที่ สามสิบ กันยายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ
เมื่อเร็วๆนี้นะครับนางสาววรัยณัฐตรีวิศวเวชกรรมการผู้จัดการบริษัท ที ที ดับเบิลยู จำกัดมหาชนนะครับได้เป็นตัวแทนในการส่งมอบอาคารเรียน ที ที ดับเบิลยู ซึ่งเป็นอาคารเรียนชั้นเดียวหนึ่งหลังมีห้องเรียนสี่ห้องและระบบกรองน้ำบาดาลกับระบบเครื่องกรองน้ำดื่ม อาร์ โอ พร้อมกับตู้กดน้ำดื่มจำนวนหนึ่งชุดให้แก่โรงเรียนวัดราชธรรมารามจังหวัดสมุทรสาครนะครับ โดยบริษัทมุ่งหวังให้นักเรียนมีคุณภาพชีวิตที่ดีมีหลักโภชนาการที่มีคุณภาพและเสริมสร้างสุขอนามัยอย่างเหมาะสมสู่การมีสภาวะแวดล้อมที่ดีในการใช้ชีวิตของนักเรียนในโรงเรียน การจัดสร้างอาคารเรียน ที ที ดับเบิลยู ได้นำกระเบื้องดินเผาที่ผลิตจากตะกอนน้ำประปามาใช้ตกแต่งอาคารเรียนซึ่งเป็นหนึ่งในผลิตภัณฑ์ที่บริษัทได้ดำเนินตามโครงการวิจัยตะกอนน้ำประปาเพื่อพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์อันถือเป็นความภาคภูมิใจและความมุ่งมั่นของบริษัทที่สามารถนำเอาตะกอนซึ่งเกิดจากกระบวนการผลิตน้ำประปามาสร้างเป็นผลิตภัณฑ์ที่นำมาใช้ประโยชน์ด้านความรับผิดชอบต่อสังคมและเพื่อยกระดับความเป็นอยู่ตลอดจนคุณภาพชีวิตของชุมชนให้ดีขึ้นด้วยนะครับ
ธนาคารออมสินค่ะร่วมทุนเพื่อเดินหน้าธุรกิจสินเชื่อจำนำทะเบียนรถช่วยคนฐานรากเพื่อนำไปสู่การปรับโครงสร้างอัตราดอกเบี้ยสินเชื่อจำนำทะเบียนรถให้ลดต่ำลงสู่ระดับร้อยละสิบแปดเมื่อเทียบกับปัจจุบันค่ะที่อัตราดอกเบี้ยสูงสุดถึงร้อยละยี่สิบสี่ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายรัฐบาลในการลดความเหลื่อมล้ำในสังคมให้ประชาชนกลุ่มฐานรากสามารถเข้าถึงโอกาสทางการเงินได้มากขึ้นค่ะและทั้งนี้นะคะคาดว่าจะเริ่มดำเนินการได้ตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะซึ่งคาดว่าจะช่วยเหลือประชาชนที่ประสงค์จะจำนำทะเบียนรถได้หนึ่งล้านคนในปีแรกจากจำนวน สามล้านหนึ่งแสน คนค่ะที่ได้มีการยื่นขอสินเชื่อจำนำทะเบียนรถจากธนาคารทั่วไปแต่ได้รับการปฏิเสธสินเชื่อค่ะ
เอาละครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงเล่าลือนะครับเรื่องของการนอนกรนมีความเสี่ยงที่จะหยุดหายใจขณะหลับได้เดี๋ยวพูดคุยกับแพทย์หญิงกัลยาปัญจพรผลนะครับนายแพทย์เชี่ยวชาญกลุ่มงานอายุรศาสตร์ สถาบันโรคทรวงอกกรมการแพทย์นะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับหมอครับ
สวัสดีค่ะค่ะ
ครับ มีเยอะไหมครับคุณหมอที่นอนกรนแล้วก็มีความเสี่ยงหยุดหายใจเนี่ยคุณหมอฮะ
ก็ในประเทศไทยโรคเกี่ยวกับเอ่อเขาเรียกภาวะหยุดหายใจขณะหลับจากการอุดกั้นนี่มีประมาณเอ่อความชุกนี่ร้อยละสี่อะค่ะ
ครับ ร้อยละสี่อืม
โดยผู้ชายค่ะเพศชายจะพบมากกว่าเพศหญิงอะค่ะ
ครับครับเกิดจากอะไรบ้างครับคุณหมอฮะ
อะไรนะคะ
เกิดจากอะไรบ้างครับคุณหมอครับ
อ๋อคือคือเอ่อในในผู้ชายพบมากกว่าในในช่วงแบบเอ่อวัยกลางคนถึงวัยอายุเยอะแต่ว่าในผู้หญิงเนี่ยจะเอ่อวัยที่หมดประจำเดือนแล้วเนี่ยก็จะเจอเยอะขึ้นนะคะก็ความเสี่ยงในการเกิดโรคเนี่ยก็หนึ่งก็คือเขาเรียกว่าโครงสร้างของกระดูกใบหน้าคนเราเนี่ยค่ะอย่างเช่นคนไข้ที่มีเอ่อคางล้นหลัง
ครับ ครับ
แล้วก็ลิ้นใหญ่ลิ้นไก่ใหญ่แล้วก็ฐานเอ่อเวนกะโหลกแคบอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จมูกคด ค่ะ อันนี้ก็เป็นความเสี่ยงเกี่ยวกับโครงสร้าง สองก็คือการที่เรามีภาวะบวมขึ้นเนาะ ไม่ว่าจะเป็นอ้วนขึ้นไขมันเยอะขึ้นหรือว่ามีภาวะบวมน้ำอะไรเงี้ยก็เป็นความเสี่ยง
ครับ
อีกภาวะหนึ่งก็คือเขาเรียกว่าอายุเยอะขึ้นก็เริ่มมีความเสื่อมของสมองอะไรเงี้ย เรื่องของฮอร์โมนอะไรเงี้ย ก็จะทำให้มีความเสี่ยงว่าทางเดินหายใจเนี่ยมันจะหย่อนลงขณะตอนเราหลับเนี่ย
อืม
ก็ทำให้มีภาวะนี้เกิดขึ้นขณะหลับค่ะ
โอ้ครับมีความเสี่ยงหมดเลย
ใช่ค่ะ
นะฮะเอาแล้วอย่างนี้ทำไงฮะคุณหมอ
ก็เอ่อโดยทั่วไปแล้วเอ่ออย่างเกี่ยวกับโครงสร้างเนี่ยเนาะเราก็อาจจะแก้ไขค่อนข้างยากเนาะก็เอ่อถ้าเป็นเรื่องของความอ้วนเนาะถ้าเราคำนวณน้ำหนักส่วนสูงมาคำนวณดัชนีมวลกายละถ้าสูงเกินก็ควรที่จะลดน้ำหนักนะก็ต้องคุมอาหารออกกำลังกายแล้วก็โรคนี้จะเป็นมากตอนถ้านอนหงายค่ะ
อืม ครับ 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 นอนหงายนะครับ
ก็แนะนำค่ะแนะนำให้นอนตะแคงหรือว่านอนศีรษะสูงนิดนึงก็ทำให้ทางเดินหายใจโล่งขึ้นนะคะ
ครับ
แล้วก็พยายามเอ่อเรื่องของยาที่ทำให้กดเกี่ยวกับเรื่องของระบบประสาทอะไรเงี้ยค่ะยาที่ทำให้ง่วงอะไรเงี้ยก็มีความเสี่ยงแล้วก็เรื่องของแอลกอฮอล์ก็ควรหลีกเลี่ยงค่ะ
อ๋อ ครับ อืมครับ
นี่เป็นพื้นฐานนะคะ
ฮะทีนี้เราเราจะทราบได้ยังไงว่าเราเริ่มที่จะมีปัญหาเรื่องการนอนกรนเนี่ยคุณหมอ
ค่ะก็อย่างที่กล่าวว่าหนึ่งก็คือมีอาการเนาะขณะนอนเนี่ย
มี เราไม่ทราบไหมคุณหมอ
ใช่ใช่คืออ่าส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นคนที่นอนกับเราหรือคู่นอนเนี่ยเขาสังเกตว่านี่เวลาเรานอนเนี่ยกรนเนาะแล้วก็เสียงดังเป็นประจำเลยนะแล้วก็ถ้าเป็นมากกว่านั้นก็คืออาจจะเขาเรียกหยุดหายใจ
ครับ ครับ ครับ
นอนไปก็นิ่งไปเลยค่ะเสร็จแล้วก็
นิ่งไปเลย
ค่ะแล้วก็หลังนั้นเขาก็จะแบบเหมือนกับจริงๆข้างในเนี่ยก็จะขาดออกซิเจนก็ได้เอ่อเขาก็จะมีการสะดุ้งเฮือกนะเหมือนสำลักอะไรเงี้ยตอนคืนค่ะก็ถ้ามีอาการเช่นเนี้ยก็เอ่อทำให้เหมือนกับนอนแล้วขาดออกซิเจนทั้งเรื่องของสมองก็ต้องตื่นตัวไม่ได้พัก
อ๋อ ครับ
เส้นเลือดหัวใจก็อักเสบก็จะมีอาการตามมาเช่นตื่นขึ้นมาเนี่ยไม่ค่อยสดชื่นปวดศีรษะง่วงกลางวันอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วก็อาจจะมีปัสสาวะกลางคืนบ่อยอันนี้ก็เป็นอาการของโรคนี้ค่ะ
โอ้ครับถ้าอย่างนั้นถ้าถ้าเป็นโรคแบบนี้เนี่ยหมอวินิจฉัยแล้วยังรักษาได้อยู่ใช่ไหม
ค่ะเราก็จะดูหนึ่งก็คือเรื่องของอาการเนาะสองความเสี่ยงใช่ไหมคะสามก็ต้องต้องมาปรึกษาหมอแล้วถ้ามีอาการอย่างที่ว่าเนี่ยเนาะก็ต้องมาตรวจร่างกายประเมินนะแล้วก็เอ่อเขาวิธีเรียกว่าตรวจการนอนหลับหรือว่า sleep test นะคะ
อาการ ครับ ครับ ครับ
ต้องต้องมาอ่ามาอยู่อ่ามาตรวจภายใต้คำแนะนำของแพทย์นะตรวจที่โรงพยาบาลอะไรเงี้ยค่ะ
ฮะ
ว่าเรามีดัชนีการหยุดหายใจหายใจแผ่วมากน้อยขนาดไหนซึ่ง
ครับ
คุณหมอเขาจะดูทั้งความรุนแรงรูปอาการแล้วก็โรคร่วมว่าต้องประเมินวิธีการรักษายังไงเนี่ย
อืมครับ
ค่ะ
หาเหตุให้เจอก่อนถึงจะรักษาได้นะฮะ
ใช่ค่ะ
ถ้าถ้าเป็นที่พฤติกรรมนี่ก็คงต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมใหม่ไหมครับคุณหมอครับ
ใช่ค่ะก็คือเรื่องของ สุขอนามัยเอ่อสุขอนามัยการนอนหลับที่ดีก็ทำให้อาการนอนต่างๆดีขึ้นแล้วก็เรื่องของการลดน้ำหนักเนาะการออกกำลังกายนะแล้วก็เรื่องของการนอนตะแคงนะคะแล้วก็หลีกเลี่ยงพวกสารหรือแอลกอฮอล์ที่ทำให้กดทางเดินหายใจอย่างเงี้ยนี่คือพื้นฐานนะคะ
ครับ ครับ
ก็การรักษาเนี่ยมันจะมีเอ่อเขาเรียกว่าการใช้เครื่องอัดอากาศแรงดันบวกหรือว่า ซีแพป
อืม
เนาะ ซีแพป เนี่ยหลักการก็คือจะมีเอ่อหน้ากากนะเป็นซิลิโคนอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
แล้วก็มีเครื่องนะคือเครื่องนี้จะเอ่อ เขาเรียกว่า generate เอ่ออัดอากาศนะเป็นแรงดันบวกเนี่ยเข้าสู่ทางเดินหายใจเรานะทำให้เหมือนกับเอ่อแทนที่เอ่อทางเดินหายใจจะหย่อนอุดกั้นเนี่ยก็ทำให้เปิดหลักการใช้ลมที่เป็นแรงดันบวกในการเปิดทางเดินหายใจ
ครับ อ๋อ ครับ
นะก็จะทำให้คนไข้นอนได้แบบนอนได้ smooth ขึ้นนะแล้วก็
อ๋อหายใจได้คล่องขึ้น
เรื่องของ สมองหัวใจเส้นเลือดก็จะแข็งแรงขึ้นนะคะ
ครับ
อันนี้สำหรับคนที่มาตรวจแล้วเป็นระดับอย่างน้อยหยุดหายใจอย่างน้อยสิบห้าครั้งต่อชั่วโมงเนาะ
อืม
หรือว่ามากกว่าห้าครั้งต่อชั่วโมงร่วมกับมีโรคร่วม
ครับ
นี่ก็เป็นข้อบ่งชี้ในการใช้อันนี้นะคะแต่ว่าในในอย่างเช่นในเด็กเนาะในเด็กเราก็เจอได้นะในเคสในคนที่เป็นเรื่องของต่อมทอนซิลโต หรือว่าอะดีนอยด์โต
ครับ
นะ พวกนี้ก็คือการรักษาด้วยการผ่าตัดนะก็จะได้ผลดีนะคะ ค่ะ ก็ต้องปรึกษาทางหมอทางด้าน
อืม
โสตศอนาสิกนะประเมินเรื่องของโครงสร้างว่าเอ๊ะมีเนื้อเยื่อที่จะผ่าตัดได้ไหมค่ะก็จะพิจารณาเรื่องการผ่าตัดก็จะช่วยได้ในกรณีคนไข้ที่มาตรวจการนอนแล้วดัชนีหายใจแผ่วหยุดหายใจเนี่ย
ฮะ ครับ
เป็นระดับเล็กน้อยถึงปานกลางแล้วก็มีโครงสร้างที่ผิดปกติ
อืม
ค่ะ นอกจากการผ่าตัดเรื่องของเนื้อเยื่อในกรณีที่แบบคนไข้เป็นเยอะแล้วไม่ยอมใส่เครื่อง ซี แพป เนี่ยก็ต้องผ่าตัดกระดูกนะคะเขาเรียกว่าเลื่อนขากรรไกรขากรรไกรบนขากรรไกรล่างเนี่ยเพื่อเปิดทางเดินหายใจอันนี้ก็ค่อนข้างจะเป็นผ่าตัดใหญ่เหมือนกันค่ะ
กระดูกอืม อ๋อเหรอฮะอ๋อ
แล้วก็มีวิธีหนึ่งเขาเรียกว่าเขาเรียกใช้ทันตะอุปกรณ์เนาะคล้ายๆฟันยางเนี่ยเอ่อใส่เข้าไปในปากเนาะตอนที่เรานอนเนาะหลักการก็คือเอ่อจะยื่นขากรรไกรล่างแล้วก็ลิ้นเนี่ยไปข้างหน้าค่ะเพราะฉะนั้นเอ่อทำให้นอนแล้วแบบหายใจโล่งขึ้น
ครับ ครับ
อันนี้ก็ต้องปรึกษาทางทันตแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเหมือนกัน ก็เลยทำให้ทางเดินหายใจโล่งขึ้นแล้วให้ก็นอนดีขึ้นค่ะ
อืม แหมหลากหลายช่องทางนะแต่จริงๆแล้วมันก็ถ้าถ้ารู้ว่าเป็นตั้งแต่แรกเลยเนี่ยควรจะรักษาซะก่อนอันตรายถึงขั้นเสียชีวิตไหมครับคุณหมอ
ก็มีเหมือนกันนะก็คือเอ่อถ้าเราปล่อยทิ้งไว้นานๆก็เหมือนกับนอนแล้วก็ขาดออกซิเจนเพราะฉะนั้นหัวใจเราก็แบบอาจจะโดนกระชากเนาะ
เหรอครับอืม ครับ
ทำให้หัวใจโตแล้วก็เอ่อเป็นมากขึ้นก็จะมีหัวใจหัวใจวายเนาะน้ำท่วมปอดแล้วก็เรื่องของเต้นผิดจังหวะ
อ๋อ
หลายคนก็เอ่อในในคนที่เป็นหนักๆมากบางคนก็มีเสียชีวิตก็มีเหมือนกันค่ะเพราะฉะนั้นคือ
เลยครับโอ้น่ากลัว
ถ้าเราสังเกตนะให้ให้สังเกตคู่นอนเรานะว่าถ้ามีกลนิดหน่อยไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าสังเกตกลแล้วแบบหายใจนิ่งไปเลยแล้วก็สำลักเฮือกอย่างเงี้ยก็แนะนำต้องรีบมาปรึกษาหมอ
ครับ อืม อืม
นะหรือว่าถ้าอยู่คนเดียวจริงก็เดี๋ยวนี้ก็มีเรื่องของการถ่าย เอ่อนอนแล้วอาจจะถ่ายวิดีโอเราเองก็ได้นะว่าเอ๊ะเรามีหรือเปล่าก็จะช่วยได้ค่ะ
ครับ โอ้ครับต้องต้องดูแลตัวเองด้วยสำคัญที่สุดเลย
ค่ะ
นะฮะแต่ถ้าเกิดว่าพูดง่ายว่าถ้ามีอาการบ่งบอกเมื่อไหร่เนี่ยคนใกล้ชิดควรจะบอกกับเจ้าตัวก่อนไหมครับคุณหมอครับ
ค่ะก็ควรจะเอ่อบางคนเขาไม่เชื่อนะเราอาจจะ
นั่นน่ะสิฮะ
ถ่ายรูปยืนยันดูว่าเนี่ยลองดูสิที่เราเอ่อสังเกตเราเนี่ยมีอาการอย่างเงี้ยควรจะปรึกษาแพทย์แล้วล่ะเพราะว่ามันหายใจติดขัดอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ ครับครับ
อันนี้ก็เป็นอาการเริ่มต้นที่เอ่อเขาเรียกว่ามีโรคแทรกซ้อนตามมาเยอะแยะเลยนะก็คือเกี่ยวกับโรคของหัวใจเส้นเลือดโรคของสมองแล้วก็โรคทางเมตาบอลิกเนาะพวกอ้วนลงพุงเบาหวานความดันไขมันอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เกี่ยวกับเอ่อเรื่องของความจำนะแล้วก็เรื่องทางบางคนเนี้ยเป็นเยอะๆก็เกี่ยวกับเรื่องของโรคซึมเศร้าอะไรเงี้ยก็ก็มีส่วนเหมือนกันกับการเกิดอุบัติเหตุนะในท้องถนนส่วนหนึ่งก็ต้องระวังเป็นจากโรคเนี้ยเขาเรียกทำให้
ครับ อ๋อ ครับ อ๋อ
คุณภาพการนอนไม่ดีอะค่ะค่ะ
ครับ แล้วแล้วใช่โรคเดียวกับโรคไหลตายไหมครับคุณหมอ
อ๋อไม่ไม่เหมือนกันนะคือโรคไหลตายจะเป็นเกี่ยวกับเอ่อเขาเรียกว่ามี
ไม่เหมือนกันนะครับอืม
เอ่อโซเดียม channel อะไรเงี้ยค่ะซึ่งทำให้เป็นเป็นตัวทำให้หัวใจเนี่ยเกิดภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะไป
ครับ ครับ
แต่ว่าภาวะเนี่ยคือทำให้ขาดออกซิเจน และทำให้หัวใจทำงานหนักซึ่งอาจจะทำให้มีหัวใจเต้นผิดจังหวะเหมือนกัน
อื ม
จะดูดูคล้ายๆกันแต่ว่า
คล้ายๆกัน
ด้วยกลไกอาจจะต่างกันนะคะ
อ๋อครับครับเพราะฉะนั้นก็คือถ้าบอกไหลตายนี่มันก็คืออาการเสียชีวิตนะนะคุณหมอฮะ
ใช่ใช่แต่ว่าในในในทางการแพทย์เนี่ยจะมีลักษณะของกลไกที่ไม่เหมือนกันเนาะ
อื
นั้นเป็นถ้าไหลตายอาจจะเป็นเรื่องของในตัวของเขาเอง
ม ครับ
ที่มีแบบเอ่ออะไรที่ผิดปกตินะคะ
ครับ
แต่ว่าถ้าถ้าเป็นเกี่ยวกับภาวะหยุดหายใจขณะหลับคือการที่สมองเอ่อมีความตื่นตัวไวแล้วก็เรื่องของทางเดินหายใจส่วนต้นเรื่องของความอ้วนอะไรเงี้ยค่ะทำให้มันขาดออกซิเจน
อืม
มันก็เลยมี consequence มีอาการอื่นๆตามมาว่าเอ๊ะเขาอาจจะมีเรื่องของหัวใจเรื่องของเส้นเลือดเรื่องความดันเรื่องอะไรเงี้ยค่ะก็ค่ะก็จะประมาณนี้ค่ะ
ครับ โอ้ครับเอ้ยฟังแล้วก็มันก็น่ากลัวเหมือนกันนะฮะพูดถึง
ก็เดี๋ยวก็เจอเยอะขึ้นนะคะก็
เพราะเราหลับเราไม่รู้ตัวอืม
ก็เริ่ม เริ่มเริ่มใส่ใจแบบดูแลคนใกล้ชิดอะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นหลายท่านก็ก็จะมาปรึกษาดูว่าเอ๊ะเอ่อเป็นหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นก็ก็ลองสังเกตอาการ
ครับ ฮะ อืมอาการนี้จะเป็นเป็นก่อนที่เอ่อถ้าเกิดใช้ใช้อาการนอนกรนกับความอ้วนเนี่ยคุณหมอฮะมันมันจะไปด้วยกันไหมฮะหรือมันจะมีความสัมพันธ์กันยังไงไหมฮะ
ก็อาการกรนเนี่ยเกิดจากทางเดินหายใจส่วนส่วนต้นเนี่ยก็คือแบบไม่โล่งนะคะมีการติดขัด งั้นเกิดจากมีการสั่นสั่นไหวของลิ้นไก่นะเรื่องของเนื้อเยื่อทางเดินหายใจส่วนต้นเพราะฉะนั้นถ้าเราหายใจด้วยแบบเขาเรียกว่าทางเดินหายใจโล่งก็จะไม่มีเสียงกรนเนี่ยอาการกรนเนี่ยก็เรียกเป็นอาการเริ่มต้นของสิ่งต่างๆที่จะเป็นตามมาเนาะ
ครับ
ก็คือบางคนเขาเรียกว่าอากาศมันจะเข้าน้อยลงก็มีหายใจแผ่ว นะจนกระทั่งเขาเรียกว่าหยุดหายใจก็คือ
อืม
อากาศไม่เข้าเลยเพราะฉะนั้นตอนนั้นคือ
ฮะ
ร่างกายก็ไม่ค่อยได้พักแล้วพอขาดออกซิเจนการขาดการขาดออกซิเจนเนี่ยก็จะมีผลต่อเส้นเลือดเนาะเส้นเลือดเราก็จะไม่แข็งแรงนะ
ครับ
ก็จะมีการอักเสบแล้วก็ทำให้เกิด ภาวะ มีลิ่มเลือดอะไรเงี้ยแล้ว เส้นเลือดมีการเกิดพลาเกิดอะไรง่ายๆก็ก็มีโรคตามมาเยอะแยะ
อืม
ใช่
ครับแหมฟังแล้วก็น่าห่วงเหมือนกันนะสำหรับคนที่มี น้ำหนักมากเกินไป ควรจะต้องลดน้ำหนักลงใช่ไหมครับคุณหมอครับ
ค่ะค่ะก็ก็คือโรคนี้ก็น้ำหนักเยอะขึ้นก็เป็นความเสี่ยงอีกส่วนหนึ่งก็คือการนอนหงาย
ครับ
นะก็ถ้าเรานอนตะแคงได้ก็จะช่วยเปิดทางเดินหายใจด้วยนะ
อ๋อครับเพื่อความสบายใจอืม
แล้วก็ ใช่ค่ะ
ครับอ่าฟังดูแล้วก็น่าจะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมกันได้แต่ดูแล้วเอ่อโอกาสที่จะถึงขั้นเสียชีวิตอย่างที่เราคุยกันเมื่อสักครู่มันก็ยังยังไม่มากเท่าไหร่แต่ก็ไม่ควรเกิดใช่ไหมคุณหมอฮะ
ก็ ในในทางการแพทย์นี่เราเจอเหมือนกับ เจอคนไข้ที่นอนโรงพยาบาลเนี่ยมาด้วยแบบน้ำท่วมปอดหัวใจวายเยอะนะคะแล้วก็
ครับ ครับเอาละฮะ
ทักไปอ้าวมีโรคนี้ซ่อนอยู่แล้วก็รักษาก็ดีขึ้นฉะนั้นคือถ้าเราแบบเริ่มต้น
อ๋อ
เจอหมายถึงว่าตรวจคัดกรองเริ่มต้นตั้งแต่มีอาการเราก็จะรักษาตั้งแต่แรกเพราะฉะนั้น
ครับ
เราก็จะไม่มีภาวะที่รุนแรงตามมาค่ะ
อืม
แล้วเท่าที่ ดูคนไข้ก็มีคนเสียชีวิตจากโรคนี้ก็มีค่ะ
อืมครับ
ค่ะ
โอ้โหน่ากลัวนะฮะ
ค่ะ
<laughs> อ่าอ่า
ก็ถ้าถ้ายังไงก็มาแบบปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านการนอนหลับได้ค่ะก็มีตามโรงพยาบาลใหญ่ๆฮะโรงพยาบาลโรงเรียนแพทย์หรือว่าโรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาล
ครับ อ่า โรงพยาบาลศูนย์ อืม
ที่โรงพยาบาลก็ก็มีคลินิกด้านด้านนี้โดยตรง
แล้วเราต้องไปบอกหมอยังไงครับ
ก็บอกว่าเขามีอาการนอนกรนหรือว่ายากสังเกตหยุดหายใจมีสะดุ้งอะไรค่ะแล้วก็ไม่สดชื่นปวดศีรษะขับรถแล้วง่วงหรืออะไรเงี้ยค่ะ
ครับ อ่าครับ
แล้วคุณหมอเขาดูคนนี้เขาก็จะมีการประเมินเบื้องต้นแล้วก็แนะนำว่าต้องตรวจการนอนหลับไหมอะไรเงี้ยหรือ
ครับ
sleep test อะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อซักประวัติก่อนนะฮะว่าเป็นยังไงบ้างอาการว่ากันไป เล่าให้ฟังให้หมดนะครับอย่าอย่าไปปิดบังบางส่วนไม่ดี
ค่ะใช่
หรือเกิดมีมีเขาเรียกอะไรเป็นเป็นคลิปวิดีโอที่คุณหมอบอกคือถ่ายเห็นว่าเวลาเรานอนแล้วเนี่ยเราหยุดหายใจอย่างเงี้ยให้หมอดูยิ่งดีเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะดีค่ะก็จะได้ดูว่าโอ้เป็นรุนแรงเมื่อ
อ๋อหมอก็จะรู้ว่าเสร็จแล้วปุ๊บก็ถ้าถ้าจะต้องเข้า sleep test เนี่ยคุณหมอครับมันจะ มันจะมีตัววัดยังไงฮะระบบการทำงานของ sleep test ที่ว่านี้
อ๋อเขาก็จะดูหนึ่งคลื่นสมองนะติดดูคลื่นสมองติดดูเอ่อเขาเรียกอากาศดูโฟลของการหายใจแล้วก็เรื่องของการกรนแล้วก็มีวัดออกซิเจนแล้วก็ตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจ
คลื่นสมอง กับ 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 กับ
ตรวจว่ามีการขยับของท้องทรวงอกเป็นแบบไหนอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มีติดที่ขาด้วยอันนี้
ครับ
อันนี้เขาก็จะให้เราประเมินอ่าเบื้องต้นคือนอนเหมือนนอนอยู่บ้านในห้องนอนก็เหมือนกับห้องนอนที่บ้านเนี่ยค่ะแต่มาทำที่โรงพยาบาลก็นอนแล้วก็ประเมินอาการช่วงแรก
ฮะ ครับ
ถ้าแบบว่าหยุดหายใจเยอะเขาจะใส่เครื่องเพื่อเปิดทางเดินหายใจ ซึ่งอันนี้จะมีเจ้าหน้าที่กับแพทย์ประเมินแล้วก็ดูกันอยู่แล้วค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับเหมือนกับมันมีอะไรอยู่ในตัวอย่างนี้หมดเลยฮะคุณหมอ
ก็อันนี้ต้องใช้เป็นมีอุปกรณ์นะคะ
อุปกรณ์อืม
มีอุปกรณ์มาติดใช่มาติดดูขึ้นสมองอะไรทั้งหลายให้ดูการหายใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับถึง
ก็เป็นอุปกรณ์พิเศษซึ่งต้องเป็นโรงพยาบาลที่มี คุณหมอผู้เชี่ยวชาญเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญในการตรวจ
ครับ
ก็จะตรวจได้ละเอียดค่ะ
อ๋อพอรู้ว่าเกิดจากอะไรแล้วสามารถที่จะแก้ไขได้อันนี้ไม่น่าไม่น่าห่วงเท่าไหร่
ใช่ก็ก็คุณหมอก็จะประเมินอาการนะอ่าแล้วก็เรื่องของโรคแล้วก็เรื่องความรุนแรงแล้วก็
นะฮะอืม ครับ
แนะนำเรื่องการรักษาว่าเอ๊ะคุณคุณจะรักษาแบบไหนดีนะคะ ในแต่ละรายค่ะ
อ๋อ ครับอ่าลองดูนะครับหมอมีอะไรจะฝากไหมฮะ
อะไรนะคะ
มีอะไรจะฝากไหมครับคุณหมอครับ
อ๋อค่ะ ก็เอ่อภาวะเกี่ยวกับเรื่องกลนี่ปัจจุบันก็ ทุกคนก็ตระหนักเห็นความสำคัญมากขึ้นนะคะถ้าแบบมีอาการมากกว่าเรื่องของกลอย่างเช่นมีหยุดหายใจมีสะดุ้งเนาะหรือว่าตื่นมาแล้วแบบมึนศีรษะไม่สดชื่นปวดศีรษะมากง่วงอะไรเงี้ยค่ะถ้ามีอาการเช่นนี้ก็แนะนำต้องมาพบ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญเพื่อดูว่าเอ้เรา มีโรคนี้ไหมอะไรเงี้ยค่ะภาวะหยุดหายใจขณะหลับเนี่ย
ครับ
แล้วก็คุณหมอก็ได้แนะนำนะ ค่ะ
อืมครับอ่ะเอาละครับวันนี้รบกวนคุณหมอแค่นี้ก่อนนะฮะขอบคุณมากครับคุณหมอครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดี
ครับสวัสดีครับแพทย์หญิงกัลยาปัญจพรผลนะครับนายแพทย์เชี่ยวชาญกลุ่มงานอายุรศาสตร์สถาบันโรคทรวงอกกรมการแพทย์นะครับคุณจุลพันธ์ครับ
อืม
น่ากลัวนะฮะ
ก็ ใช่ค่ะ
ทางที่ดีก็ให้
ไม่ ไม่รู้จะแก้ยังไงเหมือนกันนะคนที่เป็นบางที
ใช่ใช่ใช่
ต้องให้คุณหมอช่วยแล้วล่ะ
ครับเพื่อความปลอดภัยแต่บางคนมีนะบางเคสเขาบอกว่าหมอเข้าไปตรวจอาจจะเป็นตรวจด้วยโรคอื่นอะไรก็แล้วแต่แล้วบังเอิญไปเจอเขาว่าลักษณะทางกายภาพของบุคคลคนนั้นเนี่ยอาจจะมีความเสี่ยงต่อการเป็นโรคที่บ้านนี้คือนอนอาจจะหยุดหายใจได้เนี่ยนะเขาก็จะให้รักษาเลยจะได้หายนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ลองตรวจดูกันแล้วกันท่านผู้ฟังครับนี่เป็นช่วงเล่าลือนะครับเราไปเฉลยคำถามฮะ
ค่ะสำหรับคำถามวันนี้นะคะที่ทางรายการได้ถามไว้นะคะว่าเมื่อเร็วๆนี้ทางธนาคารออมสินค่ะได้มีการจัดการแข่งขันกีฬาประเภทใดคำตอบคือมีการจัดการแข่งขันกีฬายิมนาสติกค่ะ
ครับเดี๋ยวใครเป็นผู้โชคดีอย่างไรนะครับวันพรุ่งนี้ครับกลับมาเล่าสู่กันฟังวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ